รู้จักฟังก็เข้าใจไม่ขัดข้อง รู้จักมองก็จะชัดในของที่เห็น รู้จักพูดร้อนก็คลายกลายเป็นเย็น รู้จักว่างเว้นก็จะเป็นสุขไม่ทุกข์ตรอม ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ คิดดีทำดีวันนี้ จะนำทุกท่านมารับฟังในเรื่อง 10 วิธีใช้หนี้พ่อแม่ พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม เมื่อลูกๆทำแล้วชีวิตจะดีวันดีคืน หลวงพ่อว่า เรามาติดตามรับฟังกันนะครับ พ่อแม่ เปรียบเสมือนเป็นพระอรหันต์ของลูก คนที่กตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้มีพระคุณ ชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง การตอบแทนพระคุณของบุพการีนั้น ได้อานิสงส์มากมาย ยิ่งกว่าการทำบุญใดๆ เพราะพ่อแม่ คือผู้ให้ชีวิตกับเราตั้งแต่เล็กจนโต ท่านต้องคอยพร่ำสอน ให้ทำความดี ส่งเสียให้ได้เรียนหนังสือ เลี้ยงดูแลเอาใจใส่เราในทุกๆเรื่อง เมื่อเราโตขึ้น หน้าที่ของลูกทุกคน ก็คือกตัญญูกตเวที คอยดูแล เลี้ยงดูท่านเมื่อยามแก่เฒ่า ทำให้ท่านมีความสุข เพราะพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก พระพุทธศาสนาสอนให้เรา เป็นคนกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา แล้วชีวิตก็จะมีแต่เรื่องดีๆวันนี้กระผมจึงขอนำหลักธรรมสอน ของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ณ วัดอัมพวัน มาฝากทุกท่านนะครับ ท่านหลวงพ่อจรัญได้กล่าวให้คำสอน ของการใช้หนี้พ่อแม่ไว้10 วิธี ที่ลูกๆควรนำไปปฏิบัติดังนี้นะครับ 1. สร้างความดีให้ตัวเอง และนี่ก็เป็นการใช้หนี้ตัวเอง ตัวเราพ่อให้หัวใจ เมื่อให้น้ำเลือดน้ำเหลืองอยู่ในตัวแล้ว จะไปแสวงหาพ่อที่ไหน จะไปแสวงหาแม่ที่ไหน บางคนรังเกียจแม่ ว่าแม่เฒ่าไม่สวยไม่งาม พอตัวเองแก่ ก็เลยถูกลูกหลานรังเกียจ จึงเป็นกงกรรมกงเกวียน ยืดเยื้อกันไปอีก 2. ใครที่คุณพ่อคุณแม่ ล่วงลับไปแล้ว ก็ให้หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน และถ้าจะทำบุญ ด้วยการเจริญกรรมฐาน และอุทิศส่วนกุศลไป การทำเช่นนี้ ถือว่าได้บุญมากที่สุด ทั้งฝ่ายผู้ให้ และผู้รับ 3. ผู้ใดก็ตามที่คุณพ่อคุณแม่ ยังมีชีวิตอยู่ ก็ให้กลับไปหาท่าน ไปกราบเท้าขอพรจากท่าน จะได้มั่งมีสีสุข ส่วนคนที่เคยทำไม่ดีไว้กับท่าน ก็นำเทียนแพ ไปกราบขออโหสิกรรม ล้างเท้าให้ท่านด้วย เป็นการขอขมาลาโทษ 4. ขอฝากท่านไว้ไปสอนลูกหลาน อย่าคิดไม่ดีกับพ่อแม่เลย ไม่ต้องถึงกับฆ่าหรอก แค่คิดว่า พ่อแม่เราไม่ดี จะทำมาหากินก็ไม่ขึ้น เจ๊งอย่างเดียว ท่านต้องแก้ปัญหาก่อนคือ ถอนคำพูด ไปขอขมาลาโทษเสีย แล้วมาเจริญกรรมฐาน รับรองสำเร็จแน่มรรคผลเกิดแน่ 5. บางคนลืมพ่อลืมแม่ อย่าลืมนะ การเถียงพ่อเถียงแม่ไม่ดี ขอบิณฑบาต สอนลูกหลานจะเถียงพ่อแม่ อย่าคิดไม่ดีกับพ่อกับแม่ ไม่อย่างนั้นจะก้าวหน้าได้อย่างไร ก้าวถอยหลังดำน้ำไม่โผล่ 6. มีคนที่มีบุญวาสนา จะกตัญญูกตเวทีกับพ่อแม่ คนเถียงพ่อ เถียงแม่เอาดีไม่ได้ คนไม่พูดกับพ่อกับแม่ นั่งกรรมฐาน100 ปีก็ไม่ได้อะไร ถ้าไม่ขออโหสิกรรม ในสิ่งที่คิดไม่ดีกับพ่อแม่ คิดไม่ดีกับครูบาอาจารย์ คิดไม่ดีกับพี่ๆน้องๆ จะไม่เอาอีกแล้ว เอาน้ำไปขันหนึ่ง เอาดอกมะลิโรย กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โยโทโส อันว่าโทษทันใด ความผิดอันใด ที่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอสติไป ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณพี่คุณน้อง อโหสิกรรมให้ด้วย และเอาน้ำรดมือรดเท้า นี่แหละท่านทั้งหลายเอ๋ย เป็นหนี้บุญคุณพ่อแม่มากมาย ยังจะไปทวงนาทวงไร่ ทวงตึกมาเป็นของเราอีกหรือ ตัวเองก็พึ่งตัวเองไม่ได้ สอนตัวเองไม่ได้ เป็นคนอัปรีจังไร ในโลกมนุษย์ ไปทวงหนี้พ่อแม่ พ่อแม่ให้แล้วให้ชีวิต ให้ และให้ทุกอย่าง เรียนสำเร็จแล้ว ยังช่วยตัวเองไม่ได้ มีหนี้ติดค้าง รับรองทำมาหากินไม่ขึ้น หนี้บุญคุณอันยิ่งใหญ่ เหลือจะนับประมาณนั่นคือหนี้บุญคุณของบิดามารดา ท่านหลวงพ่อได้ให้ยกตัวอย่าง น้ำแหลมไข่เสี่ยม มะนาวกลมเกลี้ยง ใครไปกลืน เด็กประถม4 พ่อเมาเหล้า เมากัญชา เล่นการพนัน แม่เล่นหวย ปัจจุบันเป็นด็อกเตอร์อยู่อเมริกา หลวงพ่อสอนครั้งเดียวจำได้ บอกวันเกิด หนูซื้อขนม2ห่อ เรียกพ่อแม่มานั่งคู่กัน แล้วกราบนะลูกนะ แล้วก็บอกพ่อแม่ว่า ความผิดอันใดที่ลูกพลั้งเผลอ ด้วยกาย วาจา ใจ ที่คิดไม่ดีต่อคุณพ่อคุณแม่ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ อโหสิกรรมให้ แล้วล้างเท้าให้พ่อแม่ ลูกไม่มีสตังค์ ลูกซื้อขนมมา2ห่อ ให้แม่ก่อน1ห่อ แล้วอุ้มท้องมา นี่คือสิ่งที่ คุณแม่ให้มา ตอนที่แม่อุ้มท้อง แล้วจึงให้พ่ออีก1ห่อ ลูกขอปฏิญาณตนว่า ลูกขอเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ แล้วจะเป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ ลูกจะไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวัง พ่อฟังแล้วน้ำตาร่วง สางเมา ส่วนแม่ก็ร้องไห้ พ่อแม่ก็ให้สัญญากับลูกเลิกอบายมุขทั้งหมด ข้อที่7 ลูกหลานโปรดจำไว้ เมื่อแยกครอบครัวไปมีสามีภรรยาแล้ว จะลืมไปหาพ่อแม่ ถึงวันว่างเมื่อไหร่ ต้องไปหาพ่อแม่ ถึงวันเกิดของลูกหลาน อย่าลืมเอาของไปให้พ่อแม่รับประทาน อย่ากินเหล้า อย่าเข้าผับเข้าบาร์ ต้องคิดถึงพ่อแม่ 8. ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้เป็นมงคลนาม ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน เพราะชื่อเป็นเพียงนามสมมุติแทนตัวเรา อย่างหลวงพ่อชื่อจรัญ ปู่ตั้งให้ หมอดูบอกเป็นกาลกินี แต่ทำไมเจริญรุ่งเรือง ขอให้เชื่อ พระพุทธเจ้าทำดีได้ดี 9. ของดีของปู่ย่าตายาย อย่าไปทำลายเลย ของพ่อแม่อย่าไปทำลายนะ มีได้แน่นอน โยมมีกรรมฐาน มีทรัพย์ มีชื่อเสียง ความรัก บูชาทรัพย์ บูชาชื่อเสียง ความรักของพ่อแม่ได้ เงินจะไหลนองทองจะไหลมา พ่อแม่ให้อะไรเอาไว้ก่อน อย่าไปทำลายเสีย ถึงจะเป็นถ้วย พ่อแม่ให้มา ก็ให้เป็นที่ระลึก ก็ยังดี อย่าเอาไปทิ้งไปขว้าง และข้อที่10ที่หลวงพ่อท่านสอน ถ้าต้องการเจริญก้าวหน้า ขอฝากไว้ด้วย คนเรามีสองก้าว จะก้าวขึ้นหรือก้าวลง ดำน้ำไม่โผล่ ก้าวลงมันง่ายดี ก้าวขึ้นมันต้องยาก ของชั่วมันง่าย หลั่งไหลไปตามที่ต่ำ นี่บอกสอนลูกหลาน ต้องการจะบรรจุงานไม่ต้องไปวิ่งเต้น ดูลูกเสียก่อน กุศลเพียงพอหรือเปล่า ต้องเพิ่มกุศล ตัวอย่างเรียนจบครู สวดมนต์เข้าเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องเป็นครู ทำงานธนาคารก็ได้ บริษัทก็ได้ เดี๋ยวมีคนรับ บางเรื่อง บางราว บางคนที่ไปสอบทั้งสอบทั้งสมัคร หลายแห่งไม่เคยเรียกเลย อาตมาให้มานั่งกรรมฐานพอ7 วันผ่านไป พวกตามมาบอกว่า รับเข้าทำงานแล้ว ท่านผู้ฟังครับ อานิสงส์ผลบุญนี้ที่เราได้ทำกับพ่อแม่ มันมีค่ายิ่งใหญ่นัก ขอน้อมนำไปปฏิบัติกันนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่องที่ได้นำเรื่องราวดีๆนี้ มาเผยแผ่เป็นธรรมทานให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ